Good morning students สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับภาษาอังกฤษออนไลน์ครูดิวค่ะ วันนี้หน้าตาจอเราจะเปลี่ยนไปนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะมีการเก็บคะแนนสำหรับบทนี้นั่นเองนะคะ วันนี้เป็นชั่วโมงสุดท้ายของบทนี้นะคะ ฉะนั้นครูดิวขออนุญาตมาเก็บคะแนนเด็กๆหน่อยนะคะ ซึ่งการเก็บคะแนนครูดิวไม่ยากเลยนะคะครูดิวจะทำการทบทวนให้พวกเราก่อนนะคะ ฉะนั้นเรามาทบทวนพร้อมๆกันเลย Unit สามนะคะจะเป็นเรื่องของ work job ใช่ไหมคะ จะเป็นเรื่องของงานเนาะ เราจะถามสองคำถามด้วยกันจำได้ไหมคำถามแรกคือ what do people do นะคะ ก็คือถามว่าคุณทำอาชีพอะไรนะคะทำอาชีพอะไร อันนี้ what do people do ส่วน where do people work นะคะ where do people work จะถามว่าคุณทำงานที่ไหนนะคะ where คือที่ไหนถูกต้องไหมคะ ส่วน what คืออะไรนั่นเองนะคะ ฉะนั้นเราจะถามแค่สองคำถามนี้ละค่ะ เราไม่ถามเกินนี้ เราถามแค่สองคำถาม ฉะนั้นเด็กๆต้องตอบให้ได้สองคำถามนี้นะคะ ไปเลยค่ะ ทบทวนกันเลยค่ะ ภาพนี้ค่ะ คือคุณหมอใช่ไหมคะ เราต้องถามว่า what does he do นะคะ คุณหมอคือคุณผู้ชายเราใช้ he นั่นเองนะคะ he โอเค he แทนผู้ชายเนาะ เวลาตอบค่ะ he is doctor นะคะ he is doctor ก็คือเขาเป็นหมอนั่นเองคำถามต่อมาค่ะ Where does he work นะคะ Where does he work นะคะ ใช้ he อยู่นะคะ เขาทำงานที่ไหนใช่ไหมคะ ทำงานที่ไหนคะเด็กๆ คุณหมอทำงานที่ไหน He works at hospital นะคะ He works at hospital นะคะ hospital นะคะ hospital แปลว่าโรงพยาบาลนะคะเด็กๆ hospital ก็คือโรงพยาบาลนั่นเองนะคะ ง่ายๆเลยสองคำถามนะคะคำถามที่หนึ่ง What does he do นะคะคำถามที่สอง Where does he work นั่นเองนะคะ มีแค่สองคำถามนะคะต่อมาค่ะ ภาพสาวสวยท่านนี้นะคะ ท่านนี้นั่นเอง ถามแรกเลยคำถามแรกก็คือ What does she do นะคะ What does she do ก็คือผู้หญิงคนนี้ทำงานเป็นอะไรนะคะทำงานอาชีพอะไรนั่นเองนะคะคำตอบคือ she is ทำไมครูดิวใช้ she คะเด็กๆ เราต้องดูนะ เราต้องสังเกตนะคะ she นะคะ เพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงก็เลยต้องใช้ she นะคะแต่เมื่อกี้คุณหมอเป็นผู้ชายใช้ he นะคะ She is nurse She is nurse เขาเป็นนางพยาบาลนั่นเองนะคะ เขาเป็นนางพยาบาล ต่อมาคำถามต่อมาต้องถามว่าอะไร ถูกต้องค่ะ Where does she work? Where does she work นะคะ ผู้หญิงคนนี้ทำงานที่ไหนนะคะ ในเมื่อเป็นนางพยาบาลก็ต้องทำงานที่ She works at hospital. She works at hospital นะคะ เขาทำงานที่โรงพยาบาลเช่นกันนะคะ คุณนางพยาบาลคนนี้นะคะ ต่อมาค่ะไปดูอาชีพถัดไปเลย What does she do? What does she do? She คือผู้หญิงใช่ไหมคะ ผู้หญิงคนนี้ค่ะ ดูจากแล้วเขามีเอ่อ brush paint นะคะ brush paint นะคะ พู่กัน color chart นะคะ color นะคะ มี color แล้วก็มีเอ่อการแต่งกายอย่างเงี้ย น่าจะเป็น artist, right? Okay, she is artist. She is artist. เขาเป็นนักศิลปินนะคะ เป็นศิลปินคือหรือจิตรกรนั่นเองนะคะ จิตรกรก็คือคนวาดภาพนะคะ สร้างสรรค์จิตรกรรมผลงานออกมานะคะ artist นั่นเองนะคะ Where does she work? Where does she work? ส่วนใหญ่นะคะ artist จะทำงานที่ she work at studio. She work at studio. Studio ก็หมายความว่าทำงานอยู่ในสตูดิโอห้องสี่เหลี่ยมของเขาที่เขาแบบมีผลงานจัดวางนะคะ หรือบางคนอาจจะไป outdoor ไปทำงานที่ข้างนอกสถานที่ก็ได้นะคะ ไปวาดภาพต้นไม้วาดภาพวิวอะไรพวกนี้เนาะ แล้วแต่นะคะ แล้วแต่จิตรกรรมเออจิตรกรเขาจะไปสร้างสรรค์จิตรกรรมที่ไหนนะคะ โอเค Next job is what does he do? What does he do? ผู้ชายคนนี้ทำงานอะไรคะเด็กๆ Yes, he is singer. He is singer. Sorry, she ไม่ใช่ she สิ ไม่ใช่ she เขาเป็นผู้ชาย ขอโทษทีนะคะคุณ เขาเป็นผู้ชายก็ต้องเป็น he is singer. He is singer. เขาเป็นนักร้องผู้ชายนั่นเองนะคะ ต่อมาคำถามต่อไปก็คือ Where does he work? Where does he work? เขาทำงานที่ไหนคะ เด็กๆคะส่วนใหญ่เนี่ยนักร้องเนี่ยทำงานได้หลายที่เลย แต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ studio. He works at studio. He work at studio แปลว่าเขาทำงานที่สตูดิโอเช่นกันนะคะ ไม่ได้สตูดิโอสตูดิโอเหมือนกันนะ แต่ละสตูดิโอเนี่ยเขาจะจัดจัดของเขาไว้นะคะ เกี่ยวกับงานแต่ละอาชีพ อย่างเช่นถ้าเป็น artist เมื่อกี้นะคะ artist เขาก็จะมีเอ่อมีฉาก มีภาพ มีอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นนักร้องก็จะมีไมโครโฟน มีลำโพง มีเอ่อพวกคีย์บอร์ดเครื่องดนตรีนะคะ เป็นสตูดิโอที่ต่างกันนะคะโอเค Next page. Wow คนนี้รู้จักไหมคะ เขาเป็นใคร Yes, he Mario Maurer, right? ก็คือคุณ Mario Maurer นั่นเองนะคะ What's that? เอ๊ะ อะไรหายไปเด็กๆ อะไรหายไปในประโยคคะ ต้องเป็น What does he do เพราะว่าคุณมาริโอเป็นผู้ชายนั่นเองนะคะ What does he do? He is he is actor. Actor แปลว่าจำได้ไหม นักแสดงถูกต้องค่ะ actor คือนักแสดงนะคะ นักแสดงผู้ชายนั่นเองนะคะ เขาเป็นนักแสดงค่ะ He is actor. Where does he work? He หายไปค่ะ Where does he work? เขาทำงานที่ไหนคะ ส่วนใหญ่นักแสดงก็จะทำงานในสตูดิโอเช่นกันนะคะ He works at studio. He works at studio นะคะ คือมีกล้องมีฉากนะคะ มีซีนต่างๆนะคะให้กับเขาแสดงเนาะ ส่วนใหญ่ก็ทำอยู่ที่สตูดิโอเช่นกันนะคะ โอเค ถัดไปเลยแล้วกันนะคะ What does she do? What does เอ๊ะ อะไรหายไป Yes เขาเป็นผู้หญิงนะคะ คุณหมอคนนี้เป็นผู้หญิงก็ต้องเป็น she นั่นเองนะคะ What does she do? เขาทำงานอะไรคะ ดูจากแล้วดูจากการรักษาแล้วน่าจะเป็น She is vet. She is vet ก็คือเป็นสัตวแพทย์นั่นเองนะคะเขารักษาเจ้านอนสุนัขตัวนี้นะคะ Where does she work? Where does she work? เขาทำงานที่ไหนเด็กๆลองคิดเดาสิคะ ใช่แล้วเป็นคุณหมอก็ต้องทำงานที่โรงพยาบาลหรือคลินิกใช่ไหมคะ แต่มันจะมีคำสำคัญคำหนึ่งที่จะต้องจำเป็นต้องใส่เกี่ยวกับ vet นะคะ เกี่ยวกับสัตวแพทย์ She work at pet hospital. Pet hospital ก็คือ pet แปลว่าสัตว์เลี้ยงนะคะ pet คือสัตว์เลี้ยง ก็คือโรงพยาบาลสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะคะ จะใช้ pet hospital หรือ animal hospital ก็ได้นะคะ จะเป็นสัตว์ธรรมดาก็ได้เนาะ จะใช้ pet จะใช้ pet หรือ animal ก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ต้องตามด้วย hospital นั่นเองก็คือโรงพยาบาลสัตว์นั่นเองค่ะ Are you ready to next page? ไปถัดไปแล้วนะคำถามแรกที่เราจะถามคุณคนนี้ว่าเขาทำงานอะไรถามว่าอะไรคะเด็กๆ What does he do, right? Okay. What does he do? Okay. He is a เขาเป็นอะไรเนี่ยภาพนี้เขาเป็นอะไรใส่สูทถือแบบ iPad กำกับนู่นนี่คิดงานนั่นนี่เขาคือ businessman, right? He is businessman. He is businessman ก็คือเขาเป็นนักธุรกิจหนุ่มนั่นเองนะคะนักธุรกิจผู้ชายนั่นเองนะคะ Where does work? เอ๊ะแล้วพวกนักธุรกิจเขาทำงานที่ไหนกันนะคะ He works at office. He works at office ก็คือทำงานที่บริษัทนั่นเองนะคะ บริษัท office คือบริษัทหรือเป็นสำนักงานนั่นเองนะคะทำงานที่สำนักงานหรือ office นั่นเองโอเค What does she do, right? โอเค ต้องเป็น she นะคะ เพราะเป็นผู้หญิง What does she do? She is ผู้หญิงท่านนี้ใส่สูทเหมือนกันเลยกับหมอผู้ชายตั้งเมื่อกี้ตั้งเมื่อกี้ businessman อันนี้ก็เป็น business woman นะคะ จะเปลี่ยนจาก man เป็น woman เพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงนั่นเองนะคะ เด็กๆ business woman นะคะ ก็คือนักธุรกิจผู้หญิงนะคะ นักธุรกิจผู้หญิงตอนนี้มีเยอะมากนะคะ นักธุรกิจที่เป็นผู้หญิงนะ ผู้หญิงเราเก่งเก่งมากๆเลยถ้าเป็นนักธุรกิจได้นะคะ Where does she work? อย่าลืม she นะคะ เขาเป็นผู้หญิงก็ต้องใส่ she ให้เขาด้วยนะคะ อย่าใช้ he ให้เขานะคะ ใช้ให้ถูกเพศนะคะ Where does she work? She's work at office too. She works at office นะคะ ก็คือทำงานที่ office เหมือนกันนะคะ อย่าฟังครูดิวจนเพลินนะคะจำด้วยนะคะ เราทบทวนกันอยู่นะคะ เรากำลังจะเก็บคะแนนนะคะเด็กๆ โอเค next page ผู้ชายคนนี้ค่ะ What does he do? What does he do? ผู้ชายคนนี้ทำงานอะไรคะ เด็กๆดูจากการมีพวงมาลัย มีการกดตึ๊ดๆ Yes, right. He is bus driver. He is bus driver นะคะ เป็นคนขับรถบัสนั่นเองนะคะ He where does he work? ง่ายมากเลย เขาทำงานที่ไหนคนขับรถบัส <laughs> ใช่ค่ะ He works at sorry he works on bus. He work on bus ก็คืออยู่บนรถบัสค่ะคนขับรถบัสก็ต้องอยู่บนรถบัส ฉะนั้นภาพนี้ค่ะ What does he do? What does he do? He is a pilot, right? เขาเป็นนักบินนะคะ He is pilot. เขาเป็นนักบินนั่นเองนะคะ Where does he work? นักบินทำงานที่ไหนคะลูก นักบินไปสนามบินเพื่อไปขึ้นเครื่องบินถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นเขาทำงานบนเครื่องบินนะคะ He works on plane. He works on plane ก็คือทำงานบนเครื่องบินนั่นเองนะคะ มาถึงเวลา practice time แล้วค่ะ ถึงเวลา practice ของเราแล้ว การ practice ก็คือการฝึกฝนนั่นเองนะคะ งานนี้นะคะครูดิวให้ ten point ค่ะ การเก็บคะแนนครั้งนี้ครูดิวมีให้ ten point นะคะ สิบ คะแนนด้วยกันนะคะ ให้เรา write your answers in your notebook นะคะ ให้เราเขียนคำตอบลงในสมุดแล้ว take photo on your album นะคะ ถ่ายรูปลงอัลบั้มของตัวเองเหมือนเดิมนะคะ มาดูค่ะ ที่ครูดิวจะเก็บคะแนนมี เก้า ข้อนะคะ ให้หนูเขียนตัวเลข หนึ่ง และตามด้วยประโยค สอง ประโยคนะคะ สอง ตามด้วยประโยค สอง ประโยคนะคะ three สอง ประโยคนะคะ four five six seven eight and nine. You have nine point ถูกทุกข้อได้ เก้า คะแนนค่ะ และอีกหนึ่งคะแนนคือความเรียบร้อยค่ะ ความเรียบร้อยในการเขียนความสวยงามของตัวอักษรนะคะ ต้องเขียนบรรจงสวยงามนะคะ ภาษาอังกฤษก็มีความสวยงามได้นะคะ โอเค ข้อที่หนึ่งเนี่ยครูดิวแถมให้เลยหนึ่งคะแนนก่อนนะคะ I am a ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นอะไรคะ Yes. What does she do? Teacher. Okay. Teacher. Well, I work at a ตอบสถานที่ค่ะ ข้างล่างตอบเป็นสถานที่ก็คือทำงานที่โรงเรียน school แค่นี้เลยค่ะ ด้านบนเขียนอาชีพค่ะ ตรงช่องนี้คืออาชีพนะคะ อาชีพถามว่า what does you do นะคะ I am a อะไรนะคะ ส่วนที่สองถามว่า where does she work นะคะ where does you work นะคะทำงานที่ไหนนะคะ ตอบเป็นสถานที่ทำงานนะคะ สถาน บอกขนาดนี้แล้วนะคะ บอกอีกค่ะ ด้านล่างคือคำตอบให้เลือกนะคะ เอาไปเลือกใช้ได้เลยนะคะ เอาไปเลือกใช้ได้เลย ดังนั้นนะคะ สิบ คะแนนไม่ยาก ถ้าเด็กๆอยากได้ทำส่งคุณครูนะคะ คุณครูจะให้คะแนนนะคะ อยากให้คะแนนเด็กๆมากๆเลยนะคะ อย่าลืมทำส่งคุณครูกันด้วยนะคะ โอเค วันนี้นะคะครูดิวก็มีคะแนนมาให้เท่านี้นะคะ เดี๋ยววันถัดไปนะคะ จะสอนเรื่องอะไรขึ้นเรื่องใหม่ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเก็บคะแนนกันอีกรอบนะคะ วันนี้เอาคะแนนเท่านี้ก่อนนะคะทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายลงอัลบั้มของตัวเองด้วย See you next time. Goodbye.